ส่วนเรื่องความปลอดภัยของคนไทยที่บางส่วนอาจจะยังคงอยู่ในที่ประเทศกัมพูชานะคะเรื่องนี้ล่าสุดแผนการรองรับคนไทยที่ต้องการจะเดินทางกลับจากกัมพูชา
ครับ
ล่าสุดค่ะทางการบินไทยได้เปลี่ยนเครื่องบินเพื่อให้สามารถรองรับผู้โดยสารได้มากขึ้นนะคะ เช่นเดียวกันกับทุกสายการบินเลยค่ะ ก็พร้อมที่จะรับผู้โดยสารเดินทางกลับตามเที่ยวบินปกติ โดยจนถึงขณะนี้ยังไม่พบว่ามีปัญหาคนไทยที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศค่ะ พลอากาศเอกมนัส ชวนประยูร ผู้อำนวยการสำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยหรือ ซี เอ เอ ที บอกว่าจากการประชุมร่วมกับกระทรวงการต่างประเทศ กระทรวงคมนาคม ผู้แทนสถานทูตไทยในกัมพูชา และผู้แทนทุกสายการบิน ได้สรุปตัวเลขคนไทย เบื้องต้นที่ยังอยู่ในกัมพูชามีอยู่ประมาณ ห้าร้อย คนนะคะ โดยเที่ยวบินปกติที่บินระหว่างกันก็ยังสามารถรับคนไทยกลับประเทศได้และยังไม่พบปัญหาคนไทยที่ต้องการจะเดินทางกลับประเทศ ขณะที่การบินไทยเองก็มีการเปลี่ยนชนิดเครื่องบินเพื่อให้มีที่นั่งรองรับผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้น ทางด้านนายชายเอี่ยมสิริประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าสำหรับเส้นทางการบินไทยกัมพูชา ปกติแล้วจะมีวันละสองเที่ยวบิน คือเช้าและบ่าย ตอนนี้ได้ดำเนินการปรับเปลี่ยนเครื่องบินจากรุ่น Airbus เอ สามสองศูนย์ มาเป็น Boeing เจ็ดแปดเจ็ด ซึ่งมีจำนวนที่นั่งมากกว่า เพื่อรองรับความต้องการที่อาจเพิ่มขึ้น ขณะที่ข้อมูลการจองที่นั่งในขณะนี้ พบว่าความต้องการเดินทางกลับยังไม่ได้มีจำนวนมากขึ้นกว่าช่วงก่อนหน้านี้
ความต้องการเนี่ยไม่ได้เข้ามามากนะครับ ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ คนไทยที่ต้องการจะกลับ จากพนมเปญโดยเฉพาะการบินไทยบินในพนมพนมเปญนะครับ ถ้ามีความต้องการกลับสามารถจะจองได้โดย channel ปกติเลยนะครับ ผมดู Booking เนี่ย ก็ว่างอยู่ไปห้าหกสิบที่นะฮะก็อยากจะ อนาคต พรุ่งนี้เดี๋ยวก็เราจะไปไป ประเมินอีกครั้งหนึ่งว่าจำเป็นที่จะต้องปรับเป็นตัวใหญ่อีกไหมนะครับ อันนี้ก็ต้องดู demand เป็น ขบวนการปกตินะครับแต่เราพร้อมที่จะปรับได้ตลอดเวลาครับ
ส่วนบริษัทการบินกรุงเทพจำกัดมหาชนหรือสายการบินบางกอกแอร์เวย์ซึ่งปกติแล้วจะมีเที่ยวบินไปกลับกรุงพนมเปญวันละสองเที่ยวบิน จะบริหารจัดการเที่ยวบินตามปริมาณความต้องการของผู้โดยสารเป็นหลักนะคะ และก็ตามความจำเป็น ซึ่งหากมีการร้องขอก็พร้อมที่จะเพิ่มเที่ยวบินได้ค่ะ